มีตำนานเล่าขานกันมาว่า ครั้งหนึ่ง เสี่ยวอี้หลง เทพธิดาองค์ที่ 7 ของพญามังกรทะเลใต้อ่าวซิน ได้ขึ้นมาเที่ยวเล่นบนพื้นดิน ที่อ่าวเซียงหลู และเกิดติดใจทัศนียภาพอันแสนงดงามของที่นั่น ทำให้นางรู้สึกลังเลที่จะกลับไปยังวังมังกร เพราะนางอยากจะอยู่ท่องเที่ยวชื่นชมโลกเบื้องบนให้ยาวนานมากกว่านี้ นางจึงจำแลงกายเป็นชาวประมงผู้หนึ่ง เปลี่ยนชื่อเป็นวี่จู และเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณริมหาดแห่งนั้น และในทุกๆวัน นางจะออกไปเก็บหอย หาไข่มุกมาขายเพื่อเลี้ยงชีพ นางใช้ชีวิตอย่างสงบสุขทั่วไป เฉกเช่นกับชาวประมงผู้หนึ่ง และด้วยความงาม ความฉลาด และความโอบอ้อมอารีของนาง นานวันเข้า นางก็ได้เป็นที่นิยมชมชอบของชาวบ้านและชาวประมงในบริเวณนั้น วี่จูมักจะเก็บสมุนไพรมาผสมกับผงไข่มุก เพื่อมาใช้ในการรักษาโรคของชาวบ้านชาวประมงในบริเวณนั้นอยู่เป็นประจำ ทำให้ทุกผู้คนในหมู่บ้านแห่งนั้น ให้ความรักและเอ็นดูกับนางเป็นอย่างมาก พวกเขาต่างเรียกขานนางว่าเสี่ยวจู เวลาผ่านไป เสี่ยวจูได้มีโอกาสได้พบกับหนุ่มชาวประมงรูปหล่อ dark tall handsome ชื่อว่าไห่เผิง ทั้งคู่เกิดโมเมนต์จังหวะตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบ ทำให้ทั้งสองคนตกลงปลงใจอยู่ร่วมกันอย่างสามีภรรยากันตั้งแต่นั้น ทว่าเรื่องราวเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ทางด้านวังมังกร มีมังกรเขียวตัวหนึ่ง มีชื่อว่าชางเจียว เป็นผู้ที่เฝ้าปรารถนาในตัวองค์หญิงเจ็ดมานานแสนนาน วันหนึ่ง เขาเกิดทราบเรื่องที่องค์หญิงขึ้นไปเที่ยวบนโลกเบื้องบน แถมยังไปอยู่กับไอ้หนุ่มหน้ามนคนธรรมดาอีกด้วย ตัวมันที่เฝ้าตามจีบร้องขอความรักจากนางมาหลายร้อยปี นางไม่แม้แต่จะชายตา ทว่าดันไป spark กับไอ้หนุ่มบนพื้นดินซะได้ นั่นทำให้ความรักเปลี่ยนเป็นความแค้น ในเมื่อมันไม่ได้ครอบครององค์หญิงเจ็ด เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครหน้าไหนก็อย่าหวังจะได้ครอบครองแม้แต่น้อย ชางเจียวจึงเริ่มวางแผนทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้สิ้นซาก เขาแปลงร่างมาเป็นชายร่างเตี้ยแคระปะปนเข้าไปอยู่อาศัยกับคนในหมู่บ้านชาวประมงแห่งนั้น และเริ่มตีสนิทกับไห่เผิง หนุ่มหน้ามนคนธรรมดา ผู้พิชิตใจสตรีที่มันหมายปอง เพื่อเตรียมลงมือล้างแค้น เวลาก็ผ่านไปกระทั่งคืนหนึ่ง ที่หมู่บ้านก็จัดงานรื่นเริงสังสรรค์ขึ้นมา ชางเจียว ซึ่งในยามนี้คือหนุ่มร่างเตี้ยแคระได้พูดคุยกับไห่เผิงขึ้นมาว่า ข้าเห็นคนรักของท่านใส่กำไลข้อมือ8วงอยู่ตลอดเวลา นางคงจะหวงแหนมันน่าดู เจ้าลองบอกให้นางถอดกำไลทั้ง8วงนั้นออกมา แล้วมอบให้กับเจ้า เพื่อเป็นการพิสูจน์รักแท้ดูดีหรือไม่ หากนางไม่ยอม แสดงว่านางไม่ได้รักเจ้าแม้แต่น้อย ไห่เผิงหนุ่มหน้ามนคนธรรมดาได้ยินเช่นนั้น เขาก็คิดในใจขึ้นมาว่า แค่กำไลข้อมือเท่านั้น ลองดูหน่อยก็ไม่เสียหาย จะได้พิสูจน์ความรักที่นางมีต่อเขาด้วย และในเช้าวันถัดมา ไห่เผิงพ่อหนุ่มหน้ามนคนธรรมดาผู้หูเบา ก็ร้องขอให้เสี่ยวจูภรรยาของเขา มอบกำไลข้อมือทั้ง8ที่นางสวมอยู่ให้กับเขา เพื่อพิสูจน์ว่านางรักเขาจริงหรือไม่ เสี่ยวจูเมื่อได้ยินเช่นนั้น น้ำตาก็ไหลรินออกมาจากตาทั้งสองข้างของนาง แล้วนางก็เริ่มบอกความจริงกับไห่เผิงไปว่า แท้จริงแล้ว ตัวนางคือองค์หญิง7ของพญามังกรทะเลใต้ ได้รับอนุญาตให้ออกมาท่องเที่ยวอย่างโลกภายนอก นางจึงได้จำแลงกายมาอยู่ที่นี่ โดยที่วังมังกรนั้นมีองครักษ์ทั้ง8คอยดูแลกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด และกำไลทั้ง8วงนี้ คือสิ่งที่ใช้ยืนยันว่านางจะไม่ละทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์สละฐานะเทพแล้วกลายเป็นปุถุชนคนธรรมดา หากนางถอดมันออกแม้แต่วงเดียวแล้วล่ะก็ อาคมขององครักษ์ทั้ง8ที่ร่ายไว้จะทำงานทันที และนางจะต้องสิ้นใจไป และแน่นอนเมื่อไห่เผิงได้ยินเช่นนั้น เขาก็ย่อมไม่เชื่อเรื่องเพ้อเจ้อพวกนี้อยู่แล้ว ไห่เผิงคิดในใจขึ้นมาว่า หรือที่จริงแล้วเสี่ยวจูไม่ได้รักเขาแม้แต่น้อย จึงแต่งเรื่องไร้สาระแบบนั้นออกมาอ้าง เขาจึงพูดขึ้นมาอย่างจริงจังว่า หากเป็นเช่นนั้นแล้วล่ะก็ พวกเราทั้งสองคนก็จำเป็นต้องแยกทางกันแล้ว เมื่อเสี่ยวจูได้ยินคำพูดเช่นนั้นของไห่เผิง นางยังจะมีทางเลือกใดได้อีก เพราะนางรักเขามากกว่าสิ่งใด แม้แต่ชีวิตตัวเองก็ไม่หวงแหนอีกต่อไปแล้ว เสี่ยวจูจึงยกมือขึ้น ถอดกำไลข้อมือออกเพื่อพิสูจน์รักแท้ และยืนยันความจริงกับไห่เผิง และแน่นอนว่าการกระทำเช่นนั้นทำให้เสี่ยวจูสิ้นใจตายไปในทันที เหลือแต่ร่างไร้วิญญาณที่ล้มลงนอนอยู่ตรงนั้น เมื่อเห็นเช่นนั้น ไห่เผิงเขาก็ทราบได้ทันทีว่าที่แท้สิ่งที่เสี่ยวจูพูดทั้งหมดนั้นล้วนเป็นความจริง แต่ทว่าตอนนี้มันก็สายเกินไปซะแล้ว ไห่เผิงร้องไห้คร่ำครวญออกมาแทบขาดใจ และสิ่งเดียวที่ไห่เผิงทำได้ในยามนี้ก็คือกู่ร้องขอความเมตตาจากฟ้าดินอย่างงมงาย แต่ทว่ายังโชคดีที่ผู้เฒ่าแห่งเกาะจิ่วโจวบนสวรรค์ได้ยินคำอ้อนวอนของไห่เผิง และเกิดประทับใจในเรื่องราวความรักระหว่างเทพกับมนุษย์ เขาจึงได้มอบคำแนะนำให้ไห่เผิงเดินทางไปยังเกาะจิ่วโจวเพื่อตามหาเมล็ดหญ้าคืนชีพ โดยหญ้าชนิดนี้จะเติบโตขึ้นและนำมาทำเป็นยาลูกกลอนเรียกวิญญาณได้ แต่ทว่าหญ้าชนิดนี้จะสามารถเติบโตได้ด้วยการหล่อเลี้ยงด้วยเลือดสดๆของมนุษย์เท่านั้น ไห่เผิงเมื่อได้ยินดังนั้น เขาก็ไม่รั้งรอลังเลอีกต่อไป รีบเดินทางไปยังเกาะจิวโจในทันที และเมื่อเขาได้พบกับหญ้าวิเศษตามคำแนะนำของท่านผู้เฒ่า เขาก็นำมันกลับมาปลูกไว้ที่บ้าน มันรดน้ำด้วยเลือดสดของตัวเองทุกวันไม่ขาด ด้วยความรักที่เขามีต่อเสี่ยวจู และเพื่อชดเชยให้กับความโง่เขลาของตน หญ้าวิเศษก็ค่อยๆเติบโตขึ้น จนในที่สุดเขาก็สามารถฟื้นคืนชีพเสี่ยวจู สตรีผู้เป็นที่รักได้สำเร็จ จากนั้นเป็นต้นมา เจ้าหญิงมังกรก็สละฐานะเทพกลายมาเป็นปุถุชนคนธรรมดา ใช้ชีวิตร่วมกับไห่เผิงอย่างมีความสุขสืบไป แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ในระหว่างที่เสี่ยวจูออกไปหาหอยมุกอย่างที่เคยทำมาตลอดนั้น นางได้ไปพบเข้ากับหอยทะเลขนาดมหึมาเกยมาที่ฝั่ง นางจึงทำการเปิดงัดหอยนั้นออกมา และนางก็ได้พบกับโคตรไข่มุกเม็ดโตที่เปล่งประกายเรืองรอง งดงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เสี่ยวจูชูไข่มุกเม็ดนั้นขึ้นเหนือหัว เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ และขอบคุณต่อผู้เฒ่าแห่งเกาะจิ่วโจวที่บันดาลให้ความรักระหว่างเทพกับมนุษย์ ที่เดิมทีเป็นสิ่งต้องห้าม กลับกลายเป็นสิ่งสวยงาม และเกิดเป็นตำนานเล่าขานกันสืบต่อไปตลอดกาล และเรื่องราวที่ทุกท่านได้ฟังไปเมื่อครู่ คือตำนานรักอ่าวรูปจันเซี่ยวเซียงหลู ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในมณฑลกวางตุ้งของจีน ในอดีตสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งหาไข่มุก จนต่อมากลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองที่ชื่อว่าจูไห่ และชื่อเมืองจูไห่นี้ก็ถูกตั้งตามคู่รักในตำนาน โดยนำชื่อไห่เผิงกับเสี่ยวจูมารวมกันนั่นเอง และหากท่านผู้ฟังไปท่องเที่ยวยังสถานที่แห่งนั้น ก็จะได้พบกับรูปปั้นเทพธิดากำลังชูไข่มุกขึ้นเหนือหัว นั่นก็คือรูปปั้นของเสี่ยวจูที่กำลังชูโคตรไข่มุกในตอนจบของเรื่องนั่นเอง หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับเรื่องสั้นท่องยุทธตอนตำนานรักแห่งท้องทะเลนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปนั้น ทางช่องท่องยุทธก็ขอเชิญชวนทุกท่าน กดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องท่องยุทธด้วยนะครับ สำหรับเรื่องสั้นท่องยุทธตอนตำนานรักแห่งท้องทะเล ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สามารถคอมเมนต์ติชม และส่งคำแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ